ในโลกนี้ จะมีเพียงสองคน ที่ไม่สามารถดูความทนทุกข์ทรมานของเราได้คือพ่อกับแม่ ไม่ว่าในกรณีใดถ้าท่านช่วยได้ไม่ต้องขอร้อง ท่านจะช่วยทันที ถ้าเห็นลูกตกลงในนรกพ่อแม่พร้อมที่จะโดดลงไป แบกขึ้นมาลากขึ้นมาได้ เพราะนั้นเวลาเราทุกข์ยากลำบากประการแรกเราจะระลึกถึงพ่อถึงแม่ แต่เมื่อเรามีความสุข ทางกามารมณ์ทางมุ้งทางหมอนเนี่ยลืม เมาตัวลืมตาย เมากายลืมแก่ เมาผัวเมาเมียลืมพ่อลืมแม่ เมาอำนาจ ฆ่าใครก็ได้ล้างโลกแหลกสลาย พฤษภาธมิฬเห็นไหมนะเมาอำนาจ ฆ่ากันได้ เพราะนั้นความสุขที่เกิดจากจิตใจอันเกิดจากสมาธิบริสุทธิ์เนี่ย จะระลึกถึง คุณค่าอย่างใหญ่หลวงว่าชีวิตของเราที่เกิดมาได้ที่ไม่ตาย แล้วได้มาพบสิ่งนี้เพราะพ่อและแม่เลี้ยงเรามา เราอยากจะเอาสิ่งนี้ไปให้ท่าน แต่ก็จนใจเพราะมันไม่ใช่วัตถุ ถ้าเป็นพระเป็นเณร ก็อยากจะไปชวนพ่อชวนแม่มาปฏิบัติธรรม อย่างพวกพระเณรเล็กๆน้อยๆที่นั่งเนี่ย เขียนจดหมาย ถึงวันปฏิบัติธรรม ไปชวนพ่อชวนแม่มาปฏิบัติธรรมบางคนลงทุนไป เพราะไม่เห็นอะไรที่จะดีกว่านี้ คนโบราณของเราจึง เวลาเลี้ยงลูกเนี่ยท่านมักจะกล่อมลูก กล่อมลูกเป็นบทเพลงนี่มีหลักธรรม นอนสลาลับตาแม่สิกอมคำแพงแม่นี่เอ้ยคำแพงแม่นี่เอ้ย แม่ไปให้เอาไข่มาหาแม่ไปหน้าเอาปลามาป้อนแม่เลี้ยงหมอนเข้าป่าสวนม่อนเด็กอ่อนซ่อนมันลุกมันตื่นลูกหน่อยไห้ง่มไต่กระบอง คำนี้สะท้อนภาพชีวิตทั้งหมด ท่านจะเอ่ยเอื้อนไพเราะมาก หลังจากนั้นจะเล่าให้ฟังตอนแรกว่าแม่ไปไร่ก็ตาม พ่อไปนาก็ตามทุ่งท่าป่าเขาหุบเขาป่าพงดงดอน สิ่งที่แม่ได้มาอาหารอันอร็ดอร่อย แม่จะคิดถึงลูก บางครั้งเอาใส่เข้าไปในปากแล้วระลึกถึงลูกต้องคายออกมา สิ่งที่แม่ เห็นว่าอร่อยที่สุดก็คิดถึงลูก จึงบอกว่าแม่ไปให้เอาไข่มาหา แม่ไปหน้าเอาปลามาป้อนแม่เลี้ยงมอนเข้าป่าสวนมอน โบราณกล่อมลูกอย่างนี้ สมัยก่อนเสื้อผ้า ลูกจะได้นุ่งห่มนี้ไม่มีที่ซื้อที่ขาย ต้องผ่านกรรมวิธีจากมือของแม่ตั้งแต่ด้าย ตั้งแต่ฝ้าย มาเป็นเส้นด้ายเส้นไหม ต้องมาทอมาต่ำให้ลูกให้ผัวได้นุ่ง แม่ก็สะท้อนแม่เลี้ยงม่อนเขาป่าสวนม่อน เด็กอ่อนซ่อนมันลุกมันตื่นลูกหน่อยไห้ง่มไต่กระบอง สมัยก่อนไม่มีไฟฟ้า ลูกร้องไห้กดปั๊บว้า ยังใครแน่มีผ้าอ้อมอนามัยพร้อม แต่กี้บ่มีถ้าลูกร้องไห้ก็งมหากระบอง เอาไต้ ห่อ ขอนดอกน้ำมันยางเอามาเขี่ยจุด เสียงท่มๆขี่เหยี่ยวใส่แม่เลี้ยงลูกหน่อยมันอยากมันซ่า กลางคืนเราขี้ราดเราเยี่ยวรถ แม่ก็ตื่นมาทำสะอาด ไม่มีผ้าอ้อมอนามัย แม่ก็ลำพึงลำพันว่าทุกข์ยากขนาดนี้เลี้ยงลูกหน่อยแม่นมันอยากมันซ่าพ่ออยาก สาลูกผัวไปบวชคำว่าสาแปลว่าอยากสละลูกผัวไปบวช แต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่า ผูกพันลูกของแม่ ในที่สุดแม่ก็ได้แต่ฝากความหวังไว้ เจ้าใหญ่มาขันเป็นยิ่งให้เจ้าไปไหว้ ขันเป็นไส้ให้เจ้าไปบวช ได้ยิ่งยวดในศีลในธรรมได้จำนำคุณพ่อคุณแม่พ่อเด็กเกดึงขึ้นสวรรค์ ถ้าเธอโตมาไปแต่งงานที่ไหนเป็นคุณหญิงคุณนายไปได้ผัวได้ลูกไกลๆถ้าเป็นหญิง ก็ให้มาไหว้แม่บางเนอ ถ้าเธอเป็นชาย ให้ไปบวช ให้บำเพ็ญธรรมยิ่งยวด จะได้มาลากมาเข็นมาฉุดมาดึงแม่จากนรกสู่สวรรค์ เจ้าใหญ่มาให้เจ้าไปบวชได้ยิ่งยวดในศีลในธรรม พ่อจำนำคุณพ่อคุณแม่พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ แม่จะกล่อมไพเราะ คำกล่อมของแม่นี่เป็นคำพูด ระหว่างใจจริงของแม่ใส่ในสมองน้อยๆของลูก ลูกสมัยก่อนไม่มีวิทยุได้ฟัง ได้ยินแต่เสียงของแม่ จะจดจำเดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ได้กล่อมลูกแม้แต่นมก็ไม่ให้กิน ย่านมันเหี่ยวโตคอน กลัวมันจะเสียทรง ความผูกพันก็เลยเหินห่าง คำกล่อมของแม่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถจะทราบได้